ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆคะคันนี้เป็น Honda HRV 1.8 EL ตัวท็อปสุดในรุ่นนะคะ รถปี 2016 กับราคาพิเศษเพียง 419,000 บาทนะคะ และคันนี้จะผ่อนเพียงประมาณไม่เกิน 8,000 บาทค่ะ เอาล่ะนะคะ ถ้าใครตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ออกรถกับพลอยจบเพียง 999 บาทพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ เพื่อนๆที่อยู่ไกลนะคะ ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ยินดีช่วยดูแลให้อย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะคะว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรโดนใจบ้างนะคะ ใครที่มีรายได้ 16,000 บาทขึ้นไป จะบอกว่านี่แหละรถสวยๆเพื่อคุณแล้วค่ะ เอาล่ะนะคะ HRV 1.8 EL นะคะ เป็นรถเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 4 สูบค่ะ รถสีบรอนซ์เงินเราเรียกกันหน้าเล่มสีเทานั่นเอง กระจังหน้า H Chromium นะคะ ไฟหน้า Projector Daylight ตัดหมอกให้ครบชุดนะคะ รถสวยมากๆ เดิมสุดๆเลยค่ะ มาดูในส่วนของล้อค่ะ ล้อที่เป็นเอกลักษณ์ของ HRV เลยนะคะ ล้ออัลลอยสลับ two-tone แบบนี้มาให้ด้วยค่ะ กระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกด้วยค่ะ มือจับโครเมียมแบบนี้นะคะ และมือจับคู่หลังนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ HRV เลย นี่มาดูกันที่มุมนี้นะคะ ได้รถสวยๆฉ่ำๆเดิมๆแบบนี้เลยทุกคนคะรถบ้านเดิมๆไม่มีชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำใดๆ มาแน่นอนค่ะสำหรับด้านหลังนะคะก็จะมีในส่วนของไฟที่เป็นไฟ LED นะคะลายเส้น 2 เส้นแบบนี้นะคะ นี่คือตัว Top EL เลยนะคะปักกล้องหลังมีมาให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายกันนะคะสำหรับห้องสัมภาระนะคะ พื้นที่ได้กว้างๆแบบนี้มาให้เลย แผ่นรองกันรอย HRV ตรงรุ่น เบาะพับราบได้แบบนี้ด้วยนะคะ รถเดิมๆน็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมมาให้เพื่อนๆเลยค่ะ เอาล่ะนะคะสำหรับบรรยากาศภายในเป็นอย่างไรนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับใครนะคะที่มองหารุ่นนี้อยู่นะคะ นี่คืออีกหนึ่งคันจะบอกว่ารถบ้านๆเดิมๆสวยๆเลยค่ะ และนี่คือภายในของเขานะคะ ขออนุญาตซูมเอาค่ะ บรรยากาศนะคะได้ชุดเบาะหนังฉ่ำๆแบบนี้ ที่พักแขนมาให้ด้วยนะจ๊ะ ที่วางแก้วมีมาให้เพดานก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะ รถสวยจริงๆค่ะ ด้วยเบาะหนังนะคะทำให้รถดู luxury ขึ้นมากๆเลย พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเป็นคนขับกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะที่นั่งคนขับทุกคนค่ะได้ชุดเบาะนะคะที่เป็นชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะ น้องเป็นรถปี 2016 ทุกคนนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้ นี่นะคะ รถปี 2016 ไมล์วิ่งน้อยไป 126,565 กิโลเท่านั้นเองนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง Multi Function Cruise Control Paddle Shift นะคะมีให้ครบเลยนะคะ รับสายวางสาย speaker ได้ ตรงกลางดีไซน์สวยๆ เป็นเอกลักษณ์ของ HRV เลยนะคะ มีช่องแอร์นะคะ สวยๆ แบบนี้มาให้นะคะ ปุ่ม Push Start กุญแจ Smart Keyless นะคะที่ทำงานร่วมกันนะคะ จอตรงกลางเป็นจอทัชสกรีนนะคะ เข้าเชื่อมต่อ FM AM CD USB iPod Bluetooth HDMI นะคะ ได้หมดเลย มีช่องเสียบแผ่น CD ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับกล้องมองหลังค่ะ กล้องมองหลังมาพร้อมกับเลนส์นำสายตาแบบนี้มาให้ด้วยนะคะแอร์เพื่อนๆจะได้แอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ จะมีตัวเลขแบบนี้ สามารถทัชสกรีนนะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิได้เลยนะคะ และนี่คือโซนเกียร์นะคะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้ book service ติดรถมาให้นะคะ รถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะให้แล้วค่ะ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้ ไฟส่องสว่างด้านบน ม่านบังแดดพร้อมกระจกและไฟในตัวแบบนี้มาให้ คันนี้เป็น HRV 1.8 EL นะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่อยากให้เพื่อนๆได้ประทับใจกันนะคะ จัดมาให้แล้ว 419,000 บาท ผ่อนเพียงไม่เกิน 8,000 นะคะ ถ้าใครตามหารุ่นประมาณนี้อยู่ นี่คืออีกทางเลือกหนึ่งของคุณค่ะ รถสวยๆ ด้วยคุณภาพพรีเมียมจัดมาให้แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ